เมื่อปี 1973 สหราชอาณาจักรเข้าร่วมสหภาพยุโรป EU อย่างเป็นทางการ เสริมสร้างความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและการเมืองกับประเทศในยุโรปอื่น ๆ ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ทำให้ประเทศมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ในช่วงปี 2010 เป็นต้นมา ภาษาอังกฤษเริ่มมีเสียงวิจารณ์เกี่ยวกับการควบคุมของ EU และปัญหาการเข้าเมือง จากนั้นในปี 2016 ชาวอังกฤษลงประชามติ และผลออกมาว่า 51.9%ต้องการถอนตัวจาก EU หรือที่เรียกว่า brexit การถอนตัวกลายเป็นกระบวนการที่ซับซ้อน ทั้งในด้านกฎหมาย เศรษฐกิจ และสังคม มีการเจรจา ระดมความคิดเห็น และวางแผนหลายรอบ จนกระทั่งในวันที่ 31 มกราคม 2020 สหราชอาณาจักรประกาศอย่างเป็นทางการว่าจาก EU brexit ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง แต่ยังนำมาซึ่งความท้าทายและโอกาสใหม่ในอนาคต ทั้งด้านเศรษฐกิจ การค้า และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ สหราชอาณาจักรต้องปรับตัวและหาทางสร้างตัวตนในเวทีโลกใหม่ ในขณะที่ EU เองก็ต้องหาความท้าทายใหม่ในการร่วมมือกับประเทศสมาชิกอื่น ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อโลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว